ใส่เสื้อคอกระเช้าแบบใหม่ให้วัยรุ่นไปดูกันเลย วิธีแรกนุชจะจับชายเสื้อสอดเข้าข้างในแล้วก็ดึงออกมาด้านนอกนี่อ่ะจัดทรงจัดทรง ดึงดึงเนาะจัดทรงจัดทรงให้สวยๆนี่ ง่ายมากวิธีนี้เพื่อนๆนี่ก็จะออกได้เป็นแบบทรงนี้เลยนี่ลองไปทำดูนะง่ายมาก เออเห็นไหมเนาะ <laughs> วัยรุ่นเอ้ย แบบที่สองนุชจะใส่เสื้อแค่แขนเดียวนี่อีกแขนหนูก็จะจับนี่อ่ะมาชนกันแบบนี้เลยมารวมกันเนาะแล้วก็ติดเข็มกลัดไปนี่อ่ะจัดจัดทรงทรงดึงดึงเลยค่ะเนาะ เสร็จแล้วชายเสื้อนุชก็จะซับในอ่ะ ซับซับไปเลยนี่เนาะก็จะออกมาเป็นแบบ เออได้อยู่นะแม่น่ารักอยู่นะหนูว่าเก๋ไก๋มากเลยเนาะลองไปทำดูเพื่อนๆเนาะเบื่อกับการใส่เสื้อคอกระเช้าเราก็เอาเสื้อคอกระเช้ามาทำเป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้เลยจริงๆได้ตามที่นุชทำเลยนะลองไปทำดู